สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้อาจจะขัดใจนะบรรดา top sales ทั้งหลายแหล่นะครับเพราะว่าผมกำลังบอกกับพวกคุณตรงๆนะโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้จัดการหรือเจ้าของบริษัท ทำไมไม่ควรปล่อยให้เซลล์เราเนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์มากเกินไป นะครับมี top sales นั่นแหละนะครับโดยที่ปล่อยให้เป็นดาวเด่นนะครับปล่อยให้เป็นดาวค้างฟ้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นนักบอลก็อารมณ์แบบแบกทีมได้อะซูเปอร์สตาร์นะครับ ใหญ่ครับสโมสรนะครับถ้าใครดูบอลเนี่ยก็จะทราบดีว่าถ้าปล่อยนักบอลที่แบกทีมอยู่คนเดียวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของทีมเนี่ย สำหรับผมนะลองดูลีโอเนลเมสซี่นะครับตอนที่อยู่บาร์เซโลนาเนี่ย จริงๆแล้วเขามีอำนาจสูงมากนะครับที่จะแบบบอกโค้ชอย่างเงี้ยหรือว่าคีเลียนเอ็มบัปเป้เนาะที่ตอนอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ย ฉายาเป้เนี่ยเขาเรียกประธานเป้งงไหมมึงเป็นนักบอลอายุ 23 24 เองอ่ะเขาเรียกมึงประธานเป้นะครับมีอำนาจถึงขั้นบอกเจ้าของสโมสรเนี่ยว่าควรจะใช้โค้ชแบบนี้หรือว่าควรจะซื้อใครมาร่วมทีม รู้สึกไหมว่าบรรยากาศในทีมเนี่ยมันน่าจะเสียนะอันนี้พูดถึงบอลระดับโลกนะครับก็เลยจะบอกว่าแล้วนับประสาอะไรกับองค์กรเล็กๆอย่างพวกเราล่ะนะครับอันนั้นเขาระดับแบบค่าตัวเป็นหมื่นล้านนะอันเนี้ยแล้วเราอ่ะ มันกระทบแน่นอนนะครับบอกเลยว่ามีซูเปอร์สตาร์ดาราประจำทีมที่เป็น top sales เป็นดาวเด่นเนี่ย จริงๆเป็นข้อเสียนะครับมากกว่าข้อดีนะมาฟังเหตุผลก่อนที่จะแบบไม่พอใจว่าเพราะอะไรนะครับ อย่างแรกเนี่ย มันมักจะมาจากการแบกทีมอยู่คนเดียวนะครับซุปตาจะเป็นได้ก็คือ แบกทีมแบกตัวเลขนะครับยอดขายส่วนใหญ่เนี่ย เรียกว่ามาจาก top sales อย่างเงี้ย คือถ้าเกิด top sales คนนี้หาได้อยู่คนเดียวหรือว่าไม่กี่คนนะครับถ้าเกิดว่าเขาออกขึ้นมาจะทำไงใช่ปะลาออกหรือทำงาน performance ตกลงอย่างเงี้ยเราจะเกิดอาการแบบเสียดายเขามากๆนะครับอะไรก็จะต้องแบบรั้งเขาให้ได้จะต้องเปย์หรือว่าจะมองเขาดีเกินความเป็นจริงอะนะครับแล้วผลกระทบของบริษัทเนี่ยค่อนข้างรุนแรงมากนะถ้าเสียนักขายคนนี้ไปนะครับควรที่จะกระจายนะความเสี่ยงตรงเนี้ยแล้วก็ปั้นให้นักขายหลายๆคนเนี่ยมีฝีมือที่พอๆกับเขาจะดีกว่าใช่ไหมครับคือธุรกิจมันต้องทำงานเป็นทีมอ่ะจะให้เซลล์มันเก่งอยู่คนเดียวมันก็ไม่ใช่ใช่ปะทำให้หลายๆคนเนี่ยเก่งนะครับมือถึงนะสามารถเข้ามาสารงานต่อได้โดยที่สะดุดน้อยที่สุดอย่างเงี้ยมันควรจะดีกว่านะครับเพราะว่าบริษัทเนี่ยเสี่ยงมากนะครับถ้านักขายไม่กี่คนหรือคนคนเดียวเป็นคนหายอดตัวหลักนะครับอันนี้ฟังดีๆนะมันก็เหมือนอารมณ์เจ้าของบริษัทเนี่ยที่ตั้งบริษัทมาแล้วถ้าเกิดคุณเจ็บป่วยอะไรขึ้นมามันหาตังค์ไม่ได้อะบริษัทก็แทบล้มนั่นแหละนะครับอันนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับ แล้วมันก็จะขาดความต่อเนื่องอยู่แล้วแหละส่วนใหญ่ top sales จะเป็นได้ก็มาจาก key account ในมือเยอะๆนะครับขาดความต่อเนื่องหมายความว่า จุดที่เป็นจุดอ่อนของเซลล์ทุกคนน่ะคือเวลานะครับตัว top sales อ่ะจะต้องไป take care พวกบรรดาลูกค้ารายใหญ่ก่อนอยู่ดีนะครับทำให้ดูแลลูกค้ารายย่อยได้ไม่ทั่วถึงนะครับไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะครับซึ่งมันก็อันตรายแล้วก็เสี่ยงใช่ไหมเพราะว่าลูกค้าที่เขาดูแลได้ไม่ดีเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปซื้อคู่แข่งก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยอย่างแรกก็คือธุรกิจเสี่ยงมากครับถ้าเกิดว่าซูเปอร์สตาร์เป็นคนแบกตัวเลขอยู่คนเดียวอันตรายมากนะครับอย่างที่2ครับคือบรรยากาศในทีมบอกเลยนะครับ ซุปตาก็เหมือนลูกรักนั่นแหละนะครับคุณก็จะให้สถานะของดาราคนนี้เป็นพิเศษ อยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปอภิสิทธิ์นะครับก็มันทำตัวเลขได้เยอะ จะให้ทำคอนเทนต์จะให้ทำบทความจะให้แชทจะให้หาลูกค้าจะให้สม่ำเสมอจะให้เข้าประชุมเนี่ย เริ่มเสียงดังแล้วเริ่มไม่ค่อยมาแล้วเริ่มที่จะ แบบกูเป็น top sales อะนะครับแล้วยิ่งเราไปอวยๆเขามากเนี่ย มาก็มาไม่ตรงเวลานะครับกลับก็กลับก่อนอย่างเงี้ยบางทีก็แวบแต่ตัวเลขดีนะ คนอื่นก็ไม่พอใจเลยใช่ไหมเซลล์คนอื่นเขาก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่พอมันไม่แฟร์นี่หว่าลูกรักอย่างเงี้ย คนอื่นก็ดูไม่มีคุณค่าโดนมองข้ามใช่ไหมทั้งที่คุณเนี่ยเป็นคนปฏิบัติกับ top sales อย่างนั้นแท้ๆนะครับขวัญและกำลังใจทีมโดยรวมมันก็ต้องน้อยลงนะครับแล้วก็พนักงานคนอื่นเขาอาจจะออกเลยก็ได้โดยที่คนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเขาอาจจะมีศักยภาพก็ได้นะ อันเนี้ยมันทำให้บรรยากาศมันไม่ดีความรู้สึกไม่เท่าเทียมกันนะครับเพราะว่าระบบลูกรักนั่นแหละแล้วก็เกิดการขัดแย้งภายในทีมเนี่ยอย่างที่ผมบอกใช่ไหม top sales แบบอย่างนี้ก็ไม่ทำตามระบบให้ทำอย่างนั้นก็ไม่ทำไม่ปฏิบัติตามนะครับคนอื่นไม่พอใจมันก็ขัดแย้งใช่ปะหรืออาจจะกักข้อมูลอย่างเงี้ยเฮ้ยกูทำของกูอยู่คนเดียวเทคนิคอะไรกูไม่อยากบอกใคร top sales อ่ะไม่ได้ไปสนใจหรอกชาวบ้านมันจะทำอะไรกูจะทำแบบเนี้ยไม่ให้ความร่วมมือกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆนะครับบางทีไปกลางใส่ฝ่ายบัญชีบ้างฝ่ายติดตั้งส่งมอบก็ทำไมอ่ะกู top sales แล้วก็นายแม่งครอบกะลาหัวอยู่นะครับผลก็คือมีนะหลายบริษัทเนี่ย top sales แม่งมีศัตรูเต็มแผนกเลยนะผมว่าเรื่องนี้แม่งเรื่องจริงหรือเปล่าล่ะลองไปเช็คนะครับว่า top sales อ่ะมีเรื่องกับหลายๆแผนกหรือเปล่าผมพูดเลยว่ามีนะครับบรรยากาศมันก็ไม่ดีแล้วเห็นไหม อย่างที่2ที่ผมสรุปก็คือบรรยากาศลูกรักเนี่ยทำให้คนอื่นรู้สึกไม่เท่าเทียมครับแล้วก็ความขัดแย้งนะครับอย่างที่3ครับคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทีมแบบโดยรวม มันก็เหมือนคุณซื้อแต่ดาราซูเปอร์สตาร์เนี่ย สมมุติคุณซื้อแต่หรือจ้างแต่พวกแบบหัวกะทิมารวมๆกันนะ แล้วมันแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นมากเกินไปโดยที่คุณไม่มีระบบการสอนระบบการแบบพัฒนาคนอย่างเงี้ย ต่างคนต่างทำครับทีมเวิร์กก็ไม่มีช่างแม่งนะครับแล้วก็ คนอื่นก็ไม่อยากจะจูงใจพัฒนาตัวเองต่อละยิ่งถ้าคุณแบบโอ้ top sales มากเกินไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ก็คนมันได้รับความสนใจอยู่คนเดียวก็คือคนเก่งคนเนี้ยคุณจะให้ทำอะไรไปอบรมอะไรจะ train อะไรหรือจะให้ account อะไรคุณก็ให้คนนี้ก่อนนะครับคนอื่นก็หมดกำลังใจแล้วคุณจะทำไปทำไมวะในเมื่อนายแม่งก็ไม่ไว้ใจกูอยู่ดีหรืออย่างง่ายๆนะเอาพี่แฟร์นะการมอบ account อย่างเงี้ยคุณรู้ว่าไอเนี่ยมัน top sales มันเก่ง แต่คุณเนี่ยไม่ให้โอกาสคนอื่นมาแสดงฝีมือเลยอ่ะ คนอื่นก็ได้แต่เขากระหลัวกระหลัวใช่ปะ top sales ได้แต่ของดีนะครับ เพราะว่ามัน top sales ไงผลก็คือไอ้คนอื่นแม่งก็ไม่เก่งสักทีใช่ปะคนมันจะเก่งได้ account มันต้องโอเคด้วยนะครับอันนี้ฟังดีๆนะครับทำให้การเรียนรู้เนี่ยการพัฒนาทักษะเนี่ยพอนักขายคนที่มันเก่งเนี่ย ไม่ถ่ายทอดทักษะไม่แชร์ไม่อะไรกักอ่ะคนอื่นก็ไม่รู้ไม่สามารถเรียนรู้เทคนิคในการแบบ กลยุทธ์การขายใหม่ๆเทคนิคการขายได้อย่างเงี้ยเพราะว่าการกักข้อมูลเนี่ยแหละครับแลกเปลี่ยนความรู้อะไรก็ไม่มีนะครับ ผลก็คือทีมโดยรวมพัฒนาทักษะของตัวเองไม่ได้เลยเป็นสาเหตุสำคัญครับที่ top sales เนี่ยมันเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่ไม่เก่งไงเข้าใจยังเพราะว่ามันกักข้อมูลมันสอนคนไม่เป็นนะครับไอคนที่เป็นดาราตัว top sales อ่ะ ผมกล้าพูดว่ามากกว่า 80% นะไม่อยากเป็นผู้จัดการฝ่ายขายเพราะเรื่องนี้แหละเพราะว่าลึกๆอ่ะแม่งสอนใครไม่เป็นกูก็กักของกูตั้งนานแล้วอ่ะกูมีแต่เสียงอวยกูมีแต่เจ้านายมาครอบกะลาหัวกูก็เลยทำอะไรแบบช่างแม่งระบบกูก็ทำนอกระบบก็ทำ ไม่อยู่ในระบบขัดแย้งอะไรนายก็ปกป้องแล้วอย่างเงี้ยพอมันเป็นผู้นำเป็นผู้จัดการคนอื่นมันเลยล้มเหลวไงเก็ตยังครับดังนั้นเรื่องที่3เนี่ยคือคนอื่นมันก็ไม่เก่งครับถ้าคุณเอาแต่ป้อนให้ top sales นะครับอย่างที่4ครับการบริหารจัดการพวก top sales นะอันนี้มันจะเป็นเรื่องนิสัย top sales ล้วนๆเลย ส่วนใหญ่คนมันเก่งแล้วอ่ะอีโก้มันจะสูงมากนะครับมั่นใจในตัวเองสูงเอาตรงนะบางอย่างคุณพูดแม่งก็เริ่มไม่ฟังละ คุณแนะนำอะไรคุณให้ปรับกลยุทธ์คุณให้มีระเบียบคุณให้ตอบบัตรอะไรเงี้ย ไม่ยอมรับกฎเกณฑ์ใดๆครับกูเป็นของกูอย่างเงี้ยนะครับหรือเผลอๆเรียกร้องอะไรบางอย่างเนี่ยเอาตั้งแต่ขอขึ้นเงินเดือนบ้างขอแบบไม่เข้าออฟฟิศบ้างขอไม่ประชุมบ้างขอไปเจอลูกค้าครับนายหรือจะแวบก็แวบอ่ะแล้วก็อ้างว่ามันเป็นเรื่องยอดขายเนี่ยทำมากๆก็ไม่ดีครับคนอื่นก็รู้สึกว่าไม่แฟร์รู้สึกว่ามึงแม่งไม่อยู่ในระเบียบเห็นไหมครับแล้วสุดท้ายนะครับคือเรื่องค่าตอบแทนนั่นเองนะครับคือคนมันเป็น top sales เนี่ย ผมอยู่บริษัท ใหญ่ๆมาก่อนนะคือผมรู้สึกไอเนี่ยสมัยผมอยู่บริษัทอเมริกันนะไอเนี่ยจริงๆแม่งไม่เก่งเลยดูโง่เฮงอะไรมึงก็แบบงั้นๆมากอะความขยันหรืออะไรมึงก็สู้กูไม่ได้หรอกแต่มึงโชคดีว่ะได้เขาดีนะครับแล้วตัวเลขมันเข้าตลอดอะ ไอ้เหี้ยมึงกินค่าคอมแบบสบายๆแบบแล้วดูมึงแม่งเด็กซื้อโอเลี้ยงอะไม่ได้ใช้ฝีมืออะไรก็คือแบบได้ key account ดีแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่สมดุลครับรู้สึกว่ามันไม่แฟร์เห็นไหมฮะคนจริงๆแล้วผมโอ้โหกูเซลล์ร้อยล้านนะเว้ย ก็ผมก็ต้องออกสิเพราะว่าเฮ้ยผมรู้สึกไม่แฟร์แล้วไอ้คนที่มันได้ตังค์เยอะกว่าผมอ่ะมันไม่ได้เก่งเท่าผมไงผมก็รู้สึกแบบเนี้ยนะครับผลก็คือเนี่ยรู้สึกไม่แฟร์เนี่ยแล้วบางทีเนี่ยคุณต้องเปย์ค่าคอมเนี่ยให้ top sales มากเกินไปด้วยเมื่อเทียบกับคนอื่นๆโดยเฉพาะไอ้คนเพิ่งมาใหม่ค่าคอมยังไม่ได้ครับมันก็เกิดผลกระทบแล้วเพราะว่าคุณจะต้องจ่ายหรือถ้าคุณไม่มีเพดานเรื่องค่าคอมมิชชั่นนะเห็นไหม ถ้าเราจัดการเรื่อง Account ดีๆอ่ะ คนจะเป็น top sales อ่ะถ้าเราเอาของดีๆไปให้มากเกินไปอ่ะมันกลายเป็นว่าเราต้องให้ตังกับคนคนนี้คนเดียวอ่ะมันเหมือนแบบนักบอลซูเปอร์สตาร์คุณต้องให้ค่าตัวให้ค่าเหนื่อยมันเยอะกว่าใครอย่างเงี้ย คนอื่นมันก็อิจฉาตาร้อนแล้วนะครับแล้วมันไม่แฟร์ครับมันไม่แบบเขาเรียกว่าไม่เป็นเพดานค่าเหนื่อยโดยตรงอย่างเงี้ยสู้คุณเอาไว้เขาดีๆอ่ะไปกระจายกระจายให้มันเท่าเทียมกันนะหรือคุณกล้าไปกระจายให้กับคนที่แบบเฮ้ยมีศักยภาพนะแต่ยังไม่ถึงขั้น top sales อ่ะให้เขาได้แสดงฝีมือผลก็คือเป็นไงโดยรวมยอดขายของทีมอ่ะมันก็จะแบบสมดุลกันอ่ะทุกคนก็จะได้ยอดได้ค่าคอมเนี่ยพอๆกันนะครับอันนี้ก็คือปัญหาสุดท้ายก็คือเรื่องค่าตอบแทนนะครับก็สรุปนะครับที่ผม5อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ <coughs> จะเห็นว่าแทบทั้งหมดเนี่ยมันเป็นที่มาว่าทำไม top sales อ่ะเป็นผู้จัดการ ฝ่ายขายที่ไม่ดีนั่นเองนะครับเพราะว่าไอ้ระบบที่กลายเป็นลูกรักมาก่อนเนี่ยแหละนะครับแล้วไม่ทำตามระเบียบอย่างเงี้ยสอนใครก็ไม่สอนกักนะครับได้ตังค์ได้ค่าตอบแทนสูงมาตลอดได้ค่าคอมเยอะใช่ไหมล่ะพอไปเป็นผู้จัดการเนี่ยค่าคอมมันไม่ได้เท่านี้แล้วอ่ะเพราะมันต้องเอายอดทีมเนี่ยคนมันก็ไม่อยากเป็นนะครับถ้าใครมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการทีมขายนะครับ Sales Director ครับเดือนหน้านะครับกันยายนจะเป็นวันที่ 20-21 นะครับปวดหัวกับเรื่องลูกน้องฝ่ายขายนะสอบถามเซลล์ร้านได้เลยทุกช่องทางนะครับขอบคุณที่ติดตามคุณนี่แหละเซลล์ร้านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ